เฮ้ยเปิดไม่ได้ กูเปิดประตูไม่ได้ ประตู เปิด เหี้ยมันเข้ามาแล้ว อ้า โยโย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Mental Hospital กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาลุยกันต่อนะครับผม โอเคเก็บฐานแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ดู part ก่อนๆนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมหรือว่าจะกด ตัว i มุมบนขวา ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ โอเคเปิดประตูไปเลย อยู่ห้องไหนเนี่ย โอเคครับยังไม่มีอะไรนะครับผม อุ้ย เฮ้ย แขนลอยกลับขึ้นมาเอง โอ้โหเปิดต้อนรับด้วยครับ ดีนะหัวมันไม่ลอยขึ้นมาอีกอุ้ย เฮ้ย โอ้โหมึงพุ่งมานั่งแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห เหมือนหล่อไอ้เวน อาจ้า ไม่พุ่งเข้ามานะ โอ้โห โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์ โอ้โห เปิดต้อนรับอีกแล้ว ทำไมไม่มีหัวเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ขยับได้ครับ อุ้ย ไม่เห็นครับ ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ โอเค โอ้ ยิ่งหลอนยิ่งหลอนเข้าไปทุกทีทุกทีนะครับผมยิ่งเล่นยิ่งหลอน เจ้า โอเคไม่มีอะไรนะครับ อ้าว ทำไมบ้านกลับมาดูสวยเหมือนเคย โอ้ ตกใจหมดนะครับผม เลือดใช่เลือดป่ะวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ หนู อุ้ย โอเคครับเหมือนจะไม่ใช่คน <laughs> น่าจะเป็นผี อะไรวะนั่น อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเห็นคนนะ เฮ้ยนั่นไง ผีเมื่อกี้นี้ครับ เปิดได้ปะ โอเคเปิดไม่ได้ โอเคไปดีกว่าครับ โอ้มืดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ เชี่ย โอ้ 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 โอ้ตกใจหมด โอ้ โอเคโอเคเข้าได้เข้าได้แล้ว โอเคไอห้องนี้ไงที่เราเจอหัวใจตรงเนี้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ โอเคหัวกะโหลกอะ โอเคครับโอ้โหตกใจหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะปรับ ให้ไมค์มันอยู่เอนี่ก่อน โอเค โอเคปิดไปก่อน โอเคต้องเดี๋ยวลองกลับไปทางเดิมดูก่อนนะครับผม แต่มันไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้เหมือนจะต้องเดินกลับนะครับผม ไม่เดินหรอก <laughs> วิ่งเลยแหละ โอเค ไปได้ไหมเนี่ย เอาไปไม่ได้ครับ แล้วต้องไปยังไงต่อ โอเค ตอนแรกนึกว่าเปิดไม่ได้ โอเคครับบ้านกลับมาโซมเหมือนเดิม แต่ทำไมรู้สึกเหมือนเดินวนอยู่กับที่นะครับผม บ้านนี้แปลกๆนะครับผม โอเคห้องเดิมเลยมีอะไรไหม แต่น่าจะมีแหละเพราะว่าเราเพิ่งผ่านประตูนู้นมานะ มันอาจจะมีอะไรก็ได้ โอ้นี่ไง หัวใจยังอยู่ หัวใจยังอยู่ครับผม คงจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะ เฮ้ย ตุ๊กตาว่ะ แต่มองไม่เห็นเลย โอเค อ้าว คราวนี้ไปไม่ได้แล้ว หรือว่าต้องประตูนี้วะ โหมืดมากมองไม่เห็นเลย เฮ้ยก็ยังออกไม่ได้วะ ต้องไปที่ไหนวะ โอเคโอ้เก็บได้ครับผมนึกว่าเก็บไม่ได้ ต้องชี้ให้มันตรงตัวนะครับผม โอเคเปิดได้แล้ว มันก็น่าจะ <laughs> วนเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวอะไรนะ อันนี้ทำอะไรได้ไหมโอเคไม่ได้ครับผม โอ้มืดมืดกว่าเดิมอีก โอเคห้องนี้เข้าไม่ได้แล้ว คงต้องหาอะไรก่อนนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อ โอ้ ตัวอะไรไม่รู้อะ ประตูเปิด โอ้ขนลุกไปหมดแล้ว เฮ้ยเปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเปิดไม่ได้ กูเปิดประตูไม่ได้ ประตู เปิด ไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว อ้า โอ้นึกว่าจะตายแล้วไปเริ่มใหม่ โอเค เกิดมา ใครวะเนี่ย โอ้เราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วครับ โอ้โหตื่นมาห้องเดิมครับผม ตื่นมาห้องเดิม แต่ว่าเราเก็บไอ้นี่ครบหมดแล้วนะครับผม แล้วก็อ้าวหายไปแล้ว โอเค โอ้ คือตกใจอะตอนนั้นอะ โอเคนี่ต้องเริ่มใหม่เหรอ แต่ก็มันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องของมันนะครับผม โอ้ โอเคแขนขึ้นอีกไหมเนี่ย โอเคไม่นี่แล้วนะ โอเคเปิดต้อนรับเหมือนเดิม อุ้ยโอ้ โอ้ คราวนี้ไม่มีหุ่นมานั่งแล้วนะ โอ้ โอเคก็เดี๋ยวผมลง Mental Hospital คลิปนี้เสร็จเดี๋ยวก็ไป จะไปลง Last Day ต่อนะครับผมโอ้กลับมา ไอหุ่นบอยแบนด์ โอเค จากตอนแรก3ตัวเอ้ยไม่ใช่2ตัว คราวนี้เพิ่มเป็น3ตัว อู้มีการขยับครับผม เฮ้ย เสียง โอ้ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ออกจากที่นี่เนี่ย โอ้ไอหุ่นเปรต เฮ้ย โอ้ โอเคเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้หลอนเสียงชิบหายเลย เสียงอะไรอีกเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย เสียงคล้ายๆกับมังกรนะครับผม แต่เกมผีมันคงไม่มีมังกรหรอกมั้ง โอเค อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าว เดินไล่อีก <laughs> กลับได้ไหมเนี่ยโอเคกลับไม่ได้ เขาอาจจะเราต้องอาจจะต้องวิ่งผ่านไปนะครับผม วิ่งทางไหนดี โอ้ยโอ้ โอ้คราวนี้ตายเลย โอเคครับกลับมาตรงจุดเดิมที่เราตายนะครับผม และเราต้องผ่านไปไง เราวิ่งผ่านไปเลยเหรอ อุ้ย วิ่งผ่านก็ไม่ได้ แล้วจะให้ผ่านยังไงเนี่ย โอเค กลับมากันรอบที่2หรือ3วะ ไม่รู้อะ น่าจะ2นะครับผม ก็ผมยังไม่รู้นะว่าจะต้องผ่านไปยังไงนะ ก็คิดว่าเราอาจจะต้องให้เขาเดินมาหาเราหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเดินมาหาเราเราก็ตายอยู่ดีนะ หรือว่าจะให้เราเดินกลับ เดินกลับก็ไม่ได้นะครับผม คือยังไงอ่ะ คือตอนแรกที่เรา จะลองเดินข้างๆผ่านไปเราก็ตายครับ ทำไงดีเนี่ยเฮ้ยขอ อย่าเข้ามาใกล้นักสิ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ ถ้าเราไม่วิ่งผ่านไปโอ้ย โอ้โอเค โอเค เขาจะหายไปเองนะครับผม โอเค ตอนแรกเราก็ พยายามวิ่งผ่านไปตั้งนานนะครับผม ตายไป2รอบเลยนะ ที่ไหนได้เราต้อง รอให้เขาหายไปเองนะ โอเค ห้องนี้มีอะไร แต่ได้ยินเสียงหัวใจอีกแล้ว เนี่ยเอ้ย คราวนี้ไม่ใช่แค่หัวใจแล้ว มันมีตัวอะไรด้วย เก็บได้ไหม มันต้องเก็บได้สิ โอเค โอเค ก็เก็บแล้วก็น่าจะผ่านประตูได้แล้วนะครับผม อุ้ย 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 ไม่รู้เสียงอะไร เสียงอะไรไม่รู้ เปิดให้กูรีบเข้า โอ้ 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 เสียงแม่งโคตรหลอนเลย อันนี้เครื่องเล่นแผ่นเพลง ก็คงยังไม่มีอะไรนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว รอให้ถึงจุดเซฟก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยปิดคลิปนะครับผม เฮ้ย คราวนี้เข้าไม่ได้แล้วครับ มีอะไรเปล่า ส่องดูก่อน โอ้ มองไม่เห็นเลย โอ้ย โอ้ย เชี่ยเอ้ย โอ้ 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 โอเค ตื่นมาห้องเดิม โอเค ตัวสั่นเหมือนเดิม หายใจแรง โอ้ แม่ง jump scare แม่งโคตรโหดเลย โอเค ได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย โอเค ได้มา4ตัวแล้วครับ พร้อมกับสมุด โอเค เก็บสมุดมาด้วย แล้วก็ถ่าน โอเค โอเคครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คือแม่งหัวใจจะวายนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยอาจจะนานหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่น Last Day ต่อนะครับผม ไม่ใช่ Last Day ดิต้องเป็นLast Island นะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย